เดินตลาด คนอย่างเยอะ
แต่ว่าบ่ได้มาแข่งอยู่แล้ว
ไปหาซื้อปลาให้ป้าก่อน โหมื้อนี้พออัน เออ ไปจอดอยู่หันเป็นจั่งใด
ก็ได้แน่
มันได้โดน อันโดนโดนได้เทื่อเนาะเหยื่อๆ
เออ เออ
อืม ไปหาซื้อปลาให้เขาก่อน เจอแล้วปลา โอ้โคตรหนักเลยเนี่ย มีปลาตัว มีปลาสดบ่คะ สดบ่แล้ว หมดอีกแล้ว มีแต่ปลาซี่หม่องแก เอา เอาหยังก่อ เอาอันนี้ก่อน เอาสามไม้ค่ะ ฝากให้เจ้าตูบสามตัว
ของแม่กิน
ได้อะไรอย่างจ๊ะ
ยังไม่ได้อะไร อะไรยังคะ
ปิ้งไก่
เอากินจ้า
เดี๋ยวว่างก็แป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเยอะมากเลย คนเยอะแยะ ปลานี่ขายดีมากแบบทำไม่ทัน ปลาเผาเห็ดบ่ทันเลย
อ๋อลูกไปตู้
วิแบบแบบ
ตู้กันตัวหิน
เอาให้เนี่ย
เอาว่าวันที่สี่เนาะหมอลำ
อะไร
วันที่สี่กรกฎาค
อ๋อเอองาน
มบาสุหิน
ฮะ อยู่ไส
บาสุหิน
บ้านสงหิน มีอยู่เหรอบ้านสงหิน
นี่
งานบวช
งานอะไร
ก็งานบวชลูกชายเขา
เหรอ
ได้ยินยายคนบอก
เออ
วันที่สี่
เออกรกฎาค
เอาไอ้เตือนมาหรอบ่
มที่สี่บาทสุหิน
บวชใครวะ
เงื่อนเงื่อนติดถนนนั่นแหม
ยายเสา
บ่แม่นพี่ขามมาฟังพี่ เลยสันไทยมานั่นเลยสันไทยมาแล้วก็จังเงื่อนหมอจูหมู่เฮาแล้วก็จังเงื่อนเล่าน่ะ
เหรอ บ่รู้คือกันบ่รู้สิไปทางใดเลยวันที่สี่
เอาอยู่บัดที่สี่ก็อยู่แม่นบ้านกอกแม่นบ่
อืม บ้านกอ
เออ เออบ้านกอหรือบ้านกอกบ้านกอเนาะ
กอ งานแต่งถือซองเขาพร้อม
เอองานแต่ง อ๋อติดซ่อมลูก
<laughs> สิหาเงินสายขายซาซอง
เฮาก็สิเหลือว่านี่งานบวชเฮาก็สิได้ไปผูกแขนเจ้าคือเก่าล่ะนี่
<laughs> มันก็
อืมเอาวาซาบินำบ่ค่ะพี่
สองกองไหน
บ่เอาเนาะลูก
เอาเลือกให้เราแหน่เด้อ เอาสีเขียวแล้วก็เอาไข่
อ่าห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็เอาหมึก
หมึกไข่เค็ม
เอาอ้ำเตือนไปแล้วเหรอหนู
นี่ไงของยายทำไมไม่เอาไป ฮะ ย่อมย้ายไปหรอบอก นี่ ย้ายลืมของเลยเนี่ย จ้าขอบคุณค่ะ
ไล่แมงวันแวดแวด
โอ้ยลายจะนุ่งวันเลยบ่เนี่ย
อันบ่เอาอันอันโตวีคือเขาอั่น
เจ๊จ้าเขาบอก
<laughs> อ่ามันเกะกะ
เออ บ่คือของของอันนี้ ไหเขาเลยก็หมูมันบอก เอาไก่เอาอย่างก็เธอบอกไว้ไหมก็
อ่าสีเขียวแล้วก็ไข่ไข่สีเหลืองอ่ะเออ
ไก่สีส้มนี่บอกโอ้เหลืองเหลือง
เออไข่สีส้มแล้วก็อัน
เหลืองนี่บอก
ไม่ไม่ไม่นี่นี่ไข่สีส้มนี่แหมเออ
ส้ม โอ้ส้มนี่เออแล้วก็อะไร
เออแล้วก็อันหมึกอ่ะ
มกมกมกเออได้ใส่ไหเอาแล้วก็ยังอีก
เออแล้วแล้วก็อันอิหยังก็อันอันปลาอิหยังอันนั้นล่ะ
ปลาแซลมอน
เออซันนั่นล่ะ
นี่บอก
แม่น ให้เทวดา นอนมาเท่นตื่นป้าบอกว่านอนนอนมาเท่นตื่นอยู่สามชั่วโมงว่าซั่นป๊าดนอนกระดอกกระเดือ
ว่า นอนพอดีนอนเอาแห้ง
เออนอนเอาแห้งบัดแลงเล่นต่อ <laughs> เอาเหงือกมันออกนำเด้อ บ่เอาไส้เอาแต่ขี้ออก ตอนแรกสิเอาสองตัวเงินบ่พอ เงินได้แค่ตัวเดียว ปลานิลปลานิลปลานิลเหลือน้อยแล้วตัวเนี่ย บ่ได้เอามาลงอีกบ่ เอาเอามาลงมื้อหนึ่งหรือทุกมื้อ มื้อละห้าสิบโล ป๊าดเหลืออยู่ส่ำนี้ ต้มแกง ผักที่เราชอบดีกว่า อันนี้กี่บาทไม่รู้ รู้แต่มันเบา ผักที่ชอบที่ชอบมากเลย ชอบกิน ชอบกิน เอาอันนี้แหละ ดูท่ามันจะ โอ้ย อันนี้มันไม่โอเค อันนี้ก็ อันนี้โอเคที่สุด แต่มันอยู่ลึกที่สุด เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ นี่ ถอดหัวมันเลย นี่แน่ How money How money
ของหมูนะจ๊ะนี่ นี่มันนี่หมูเลยสามสิบบาท
สามสิบบาท หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าบาท
ฮะ
บวกสามสิบบาท
เป็น
ยี่สิบ
นี่ หมูเล็กๆมี
สามสิบ
บ่เด็กจังไดก็ไหวแม่มันดังอ่ะ
สับสิบังบังบังเฮ็ดเป็นแกงอะแหม เป็นตอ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 น จ่ายเงินแล้วเด้อ พามาซื้อกับข้าว ทั้งของฝากทั้งของซื้อ ของอยู่ของใดซ้ำนี่ล่ะ <laughs> จะไปกินตำบักหุ่ง <laughs> ของเขาของเขาแบบว่ายังดี <laughs> อ่ะ <laughs> วัยรุ่นกินบักหุ่งมันแซ่บบ่เนาะ วัยรุ่นเด้อ เออ สู้กันกินซ้ำนั่นแหละ เออ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
บางคนกินเขาเรียบร้อย
เด็กน้อยกินหยังก็แซ่บ <laughs> เด็กน้อยกินหยังก็แซ่บ